สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูจะมีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ เดี๋ยวผู้ปกครองช่วยแนะนำเด็กๆด้วยนะคะ ให้เด็กๆแนะนำตัวเอง หนูชื่อ เด็กชายอะไร นามสกุลอะไร ชื่อเล่นน้องอะไรนะคะ อยู่ชั้นอะไร แล้วก็โรงเรียนอะไร แล้วให้บอกว่าหนูอยู่ที่บ้าน หนูช่วยพ่อแม่ทำอะไร คลิปสั้นๆนะคะ อย่างเช่น ทำคลิปก็ออกมาเด็กออกมาแม่ก็สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัญชุลีอัมพาสค่ะ หนูอยู่ชั้นอนุบาล 3โรงเรียนบ้านบ่อดินสอพองวันนี้หนูอยู่บ้านหนูช่วยแม่กวาดบ้าน ช่วยแม่เก็บผ้า แล้วก็ช่วยแม่เลี้ยงน้องอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้ขอบคุณค่ะ